ผู้สูงอายุ ผู้พิการเฮลั่น 1 สิงหารับ 5 เด้ง 200-500 บาท บัตรคนจนรับเงิน สิงหากันยายน 2565 ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล 1 สิงหาคมนี้บัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเช่นเคย ค่าใช้จ่ายการกดเป็นเงินสด มีการเพิ่มวงเงิน 400-500 บาท เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดในคลิปกันค่ะ และคนที่ถือบัตรคนจนในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ จะได้รับเงินเท่าไหร่ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางโดยทางกระทรวงการคลัง ก็แจ้งข้อมูลออกมาแล้วนะคะว่า อาจจะมีการลงทะเบียนแบบรายครอบครัวเป็นหลัก ด้วยในการลงทะเบียนครั้งนี้ จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ลงทะเบียน และก็อาจจะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ.go.th หรือว่ามีเจ้าหน้าที่จากทางภาครัฐลงพื้นที่อย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงไปช่วยเหลือในการลงทะเบียนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่ข่าวดีสำหรับวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ที่ถือบัตรคนจนเกษตรกร พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่มีบัตรคนจน ยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิมตามปกติ ส่วนจะมีการเพิ่มวงเงิน 400-500 บาทหรือไม่ ต้องรับฟังจากการประชุมครม.ในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ